เป็นกระสือหรือไงคะ กดปุ่ม stop คุณแม่พอดีค่ะ เอาค่ะคุณลูกขาไปลูกไปซักผ้าหุงข้าวนะลูกนะไปทำหน้าที่ที่ดีนะลูกไปลูกไปไปลูก ช่างภาพมาจากช่องเจ็ดไปไหนแล้วคะ ถ่ายรูปน้ำค้างไหมคะ ถ่ายแบบนะคะน้ำค้างรับถ่ายแบบค่ะถ่ายแบบค่ะอาหารหมาค่ะ พอค่ะพอพอค่าตัวแพงค่ะ ตายแล้วดูสิคะไม่รู้ว่าน้ำค้างเนี่ยไปทำบุญอะไรไว้ค่ะดูสิเนี่ยมาอยู่กับเสียอาคมเสียนี่ก็ตามใจทุกอย่างเลยค่ะเห็นไหมคะอยากได้ทองก็มีทองใส่อยากจะได้อะไรก็ได้ไปทุกอย่างเลยค่ะอุ้ยเห็นไหมคะคุณแม่คะ กระเป๋าใบนี้ค่ะไม่ธรรมดานะคะชาแนลค่ะคุณแม่สองแสนแปดนะคะ อย่าอิจฉากันค่ะอย่าอิจฉากันค่ะต่อแล้วต่ออีกต่อแล้วเหลือสองร้อยแปดสิบค่ะ โอ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้ว ค่ะเวลาน้ำค้างอยู่ว่างๆไม่มีคอนเสิร์ตไม่มีงานที่ไหนก็ไปขายลูกชิ้นปิ้งตามงานวัดค่ะนะคะเป็นธุรกิจใหม่ของน้ำค้างนะคะโอ้ยแต่ว่า น้ำค้างเนี่ยก็ยังแปลกใจค่ะว่าเสียเนี่ยนะเดี๋ยวก็แวบไปเดี๋ยวก็แวบมาทำตัวเป็นนินจาเลยค่ะแต่ว่าไม่เป็นไรน้ำค้างเนี่ยไม่สนใจหรอกค่ะแค่มีเงินทองให้น้ำค้างใช้เนี่ยแค่นี้เนี่ยน้ำค้างก็มีความสุขพอแล้วค่ะโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขออนุญาตนะคะขออนุญาตค่ะขออนุญาตค่ะ ฮัลโหล โอ้ย สวัสดีค่ะคุณหญิงขมิบสี อะไรนะคะอ๋อจะมาชวนน้ำค้างไปเล่นไพ่วันนี้มีขาเยอะไหมคะ ฮะอ๋อมีแค่สี่ขาอ๋อมีน้ำค้างมีคุณหญิงโอ้ยตายแล้วคุณหญิงหีลังก็มาเหรอคะ อ๋อค่ะเดี๋ยวน้ำค้างไปหานะคะฮะโอ้แหมเสียถลอกตักก็ ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยววันนี้เล่นกันตลอกบอกเปิดเลยค่ะ เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวไปนะคะ ขออนุญาตสักครู่นะคะขาไพ่โทรมาตามเดี๋ยวค้างต้องรีบไปก่อนนะคะอ่าหนูว่าเอารถออกสิลูก เร็วลูกแม่รีบลูกเร็วๆข้าวเร็วๆเร็ว
นี่ครับ จากพยานใครครับขอ ยิ้มเล่นลิเกก่อนเลยครับ
เร็ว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 ลูก เดี๋ยวลูกไอ้หนูอ่ะ บี เอ็ม ป้ายแดงแม่อยู่ไหนลูก ว่าไงลูก
โดนยึดไปแล้วแม่
โดนยึดไม่เป็นไรลูก
ครับ
อืมดีมาก แดกขี้เข้าไปไงเนี่ย ตายแล้วไม่เป็นไรลูก บี เอ็ม ไม่มีไม่เป็นไรเดี๋ยวนี้เขาลดภาวะโลกร้อนลูกไปลูกแม่ไปได้ มิวสิกค่ะ เดี๋ยวนี้เขาต้องลดภาวะโลกร้อนนะคะเราเนี่ยต้องรักษา สุขภาพกันทุกคนค่ะไปลูกไปลูกไป
น้ำค้าง มีความสุขมีความสบายทุกสิ่งอย่าง
ไปลูกไปลูก ไป
จนลืมพี่คล้างพร้อมด้วยแม่คอย
ไปลูก ไปลูก
ต่อไปภายภาคหน้าชีวิตเธอจะเป็นอย่างไรพี่น้อง
นะลูกนะ
ติดตามรับชมกันต่อเลยครับ
ไปลูกขับดีๆลูกขับไปเหรอลูกค้าไปก่อน
เวลาทำการแสดงจะมีกันอีกนานครับ
รถประจำตำแหน่งค่ะ
คืนนี้เราแสดงกันยันเลิก
ขับดีๆนะลูกนะ
ชมกันไปเรื่อยๆ
ขับดีๆลูก เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยวแม่อัพเฟซก่อนลูก
โอ้โห
ไปลูกไปได้ ไปลูกไป
พาท่านผู้ชมมาพบกับเจ้าขุน